โฟล์คสวาเกนนะครับคันนี้นะครับ เจ้าของก่อนหน้านี้เอามาติดแล้ว1คันนะครับเอามาสด้ามาติดแล้วติดใจนะครับเลยมาติดเพิ่มอีกคันที่2นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับเจ๋วเลย เพื่อนเพื่อนผมชอบเลยแหละ
นิ่มนะ
ขอบคุณมากมาก
ครับไม่เหมือนตอนมานะคนละอย่างเลยนะพี่ลองหมุนล้อหน่อยครับ ครับโฟล์คสวาเกนปกติก็เบาอยู่แล้วพอติดไปยิ่งเบาขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
รถสวยมากเลยนะครับพี่คันนี้ยังไงขอบคุณพี่มากนะครับพี่ครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ ครับใครสนใจจะมาติดตั้งก็มาได้เลยนะครับ โฟล์คสวาเกนนะครับคันนี้นะครับ เจ้าของก่อนหน้านี้เอามาติดแล้ว1คันนะครับเอามาสด้ามาติดแล้วติดใจนะครับเลยมาติดเพิ่มอีกคันที่2นะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับเจ๋วเลย เพื่อนเพื่อนผมชอบเลยแหละ
นิ่มนะ
ขอบคุณมากมาก
ครับไม่เหมือนตอนมานะคนละอย่างเลยนะพี่ลองหมุนล้อหน่อยครับ ครับโฟล์คสวาเกนปกติก็เบาอยู่แล้วพอติดไปยิ่งเบาขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
รถสวยมากเลยนะครับพี่คันนี้ยังไงขอบคุณพี่มากนะครับพี่ครับเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับ ครับใครสนใจจะมาติดตั้งก็มาได้เลยนะครับ